สวัสดีครับ ผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่ครับ บางท่านเห็นผ้าที่ผมใส่อยู่ก็คงจะนึกออกว่าตอนนี้ผมมาอยู่ที่สกลนครครับอาทิตย์นี้เราแวบกันมาอยู่ที่สกลนครด้วยความสงสัยของผมเลยได้มาเจอกับพี่น้องเกษตรกรที่เป็นเกษตรอินทรีย์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นกลุ่มที่ชื่อว่าสกลนครเกษตรยั่งยืน กลุ่มที่ทำเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดภัยปีนี้มีปัญหาจริงๆ เพราะว่าโลกที่ร้อนขึ้นเนี่ยทำให้มีศัตรูพืชแปลกๆที่แข็งแรงมากขึ้นจนใช้สารเคมีก็ยังเอาไม่อยู่ใช้สารชีวภาพก็เอาไม่อยู่ก็เลยขอกลับมาดูที่นี่ว่ามีภูมิปัญญาอะไรบ้างที่จะสามารถทำให้เขาเป็นเกษตรอินทรีย์รายได้เขาเป็นเท่าไหร่เขาสามารถที่จะส่งออกได้ด้วยตัวเองไหมนี่ก็คือคำถามที่ผมมีอยู่ในใจที่ตั้งใจจะมาหาคำตอบที่นี่แต่ในเมื่อเรามาอยู่ที่สกลนครมีอยู่ที่ภาคอีสานแล้วภัยแล้งเป็นเรื่องที่เป็น วาระเร่งด่วนของประเทศเราณปัจจุบันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาดูการบริหารจัดการน้ำของสกลนครด้วยสำหรับเรื่องที่สามที่มาที่สกลนครนี้ก็เรื่องโพนยางคำเรื่องอุตสาหกรรมโคเนื้อของประเทศทุกคนก็คงจะรู้จักเนื้อโพนยางคำที่เป็นตัวอย่างของเกษตรอัตลักษณ์อยากจะเข้าไป ศึกษาถึงเรื่องการทำให้แบรนด์มีเสน่ห์เรื่องของคุณภาพในการเลี้ยงดูวัวแต่ละชนิดส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องที่สี่ที่ถ้ามาสกลนครไม่ได้มาดูเรื่องกัญชาก็คงจะมาไม่ถึงสกลนครกัญชาชื่อดังของไทยปัญหากระรอกก็มีจุดเริ่มต้นมาอยู่ที่นี่รวมถึงยังมีโรงพยาบาลมีหมอพื้นบ้านของสกลนครที่เน้นเรื่องการเอาสมุนไพรไทยมาใช้ในการรักษาโรคมะเร็งขั้นสุดท้ายมีผู้ป่วยจากทั่วโลกมารักษาที่นี่มากมายรวมถึงการปลดล็อกกัญชาการแพทย์ที่เพิ่งผ่านมาไม่นานนี้ก็มีการใช้กัญชาอยู่ที่นี่ด้วยก็คิดว่าจะเอาข้อมูลเหล่านี้มาบูรณาการกันแล้วก็หวังว่าจะสามารถเอาเรื่องนอกสภาเหล่านี้ไปอภิปรายในสภาในอีก สองสาม อาทิตย์ข้างหน้านี้ครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ประตูสุรัตสวดีนะครับเป็นประตูที่ระบายน้ำของทะเลสาบของสกลนครที่ชื่อว่าหนองหานก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรในภาคอีสานไม่ว่าจะเป็นสกลนครหรือนครพนมนะครับฟ้าตกมาเต็มที่แล้วเมื่อกี้เดินสวนทางกับชาวบ้านกับพี่น้องเกษตรกรบอกให้ผมมาบ่อยๆเพราะว่าผมมาพอผมมาถึงปุ๊บฝนตกทุกวันเลยเขาก็บอกว่าไม่ต้องให้กลับสภาแล้วให้อยู่ที่นี่เลยสกลนครนี่มีความทั้งโชคดีและโชคร้ายเพราะว่ามีทะเลสาบที่ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศรองจากที่นครสวรรค์ใช่ไหมครับพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ไร่ รับน้ำได้เต็มที่เลยเนี่ยสองร้อยหกสิบหกล้านลูกบาศก์เมตรโดยเฉลี่ยลึกประมาณสองเมตรกว่าแต่ว่ามีลึกสุดสิบเมตรถึงสองเมตรเพราะฉะนั้นในเรื่องของปริมาณน้ำของสกลนครเนี่ยมันไม่ได้ขาดอะไรแต่ถ้าเกิดถามว่าแล้งไหมมันก็ยังแล้งอยู่ดีเพราะว่าน้ำที่มันมีอยู่เนี่ยเอาไปใช้ได้จริงๆให้เป็นระบบชลประทานในสกลนครจริงๆเนี่ยตัวเลขที่ได้รับรายงานมาจากทีมจังหวัดก็คือประมาณแค่ เจ็ดหมื่น กว่าไร่จากหลายล้านไร่ที่เป็นสกลนครเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเรื่องการบริหารจัดการน้ำเนี่ยมันมีทั้งเรื่องการกักเก็บน้ำและเรื่องการกระจายน้ำ น้ำเข้าได้เนี่ยสิบหกสาย ออกได้คือออกทางเดียวก็คือทางนี้ไม่ต้องดูตัวเลขมากลองอนุมานดูว่าน้ำเข้ากับน้ำออกเนี่ยมันไม่เท่ากันถ้าปีไหนที่ฝนตกมากแล้วระบายไม่ทันก็ท่วมแต่ในขณะเดียวกันคนที่ต้องการน้ำใช้พี่น้องเกษตรกรระบบการกระจายน้ำเข้าไปไม่ถึงเพราะฉะนั้นคุณมีน้ำหลายร้อยล้านลูกบาศก์เมตรแต่ไม่มีการกระจายน้ำไปให้คนที่ต้องใช้น้ำน้ำมันก็เข้าแต่ว่าน้ำมันไม่ออกนะครับมันไม่ออกไปหาคนที่เขาต้องการใช้และถ้าเกิดคุณไม่แก้ปุ๊บธรรมชาติเขาจะกลับแล้วก็กลายให้กลายเป็นท่วมแทนคนไม่ต้องการน้ำจะได้น้ำคนที่ต้องการน้ำกลับไม่มีน้ำใช้สำหรับที่นี่แล้วสรุปประโยคสั้นๆอย่างเดียวคือเรื่องน้ำไม่ใช่เรื่องแค่ทรัพยากรแต่เรื่องน้ำคือเรื่องของอำนาจ